นะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะของรับหนังสือการรับรองการเป็นสสที่กกตนะคะคือช่วงเช้าเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาคือบางพรรคการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาด้วยตนเองเขาอาจจะมีการส่งตัวแทนส่งทนายความมาเนี่ยนะคะอย่างพรรคก้าวไกล
อืม อา ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยเขามีการส่งทนายความมาแล้วก็ยื่นหนังสือครบทุกคนเลย
อืม อ๋อ
151 คนด้วยกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าไฮไลท์วันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้อยู่ที่กกตค่ะมาอยู่ที่
ครับ
สภานะคะเนื่องจากว่าวันนี้ก็มีการรายงานตัวเนี่ยต้องบอกว่ามีนักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยมาที่สภาแล้วก็ให้สัมภาษณ์หลายประเด็นโดยเฉพาะตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะคะมาดูบรรยากาศตลอดทั้งวันกันก่อนนะคะของการรับหนังสือรับรองผลการเลือกตั้งสสเขตและบัญชีรายชื่อค่ะแต่ละคนก็ทยอยเดินทางเข้ามารับหนังสืออย่างต่อเนื่องอย่างเช่น
อ๋อ อืม ครับ เออ เรื่องร้อนตอนนี้
นายวิทยาแก้วพระใดพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะนายบัญญัติบรรทัดฐานจากพรรคประชาธิปัตย์นายชาดาไทยเศรษฐ์พรรคภูมิใจไทยสรุป 3 วันเนี่ยมีสสเข้ารับหนังสือรับรองแล้วรวม 243 คนนะคะ นายชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะสสอุทัยธานีเขต 2 ภูมิใจไทยเดินทางมาถึงกกตนี่เขาบอกว่ามีไม้เท้าด้วยนะคะ
อื
คือคุณชาดาบอกว่าเจ็บเท้าค่ะเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุ
ม อ๋อ ก็เอาอะไรเอ่ย
นะ ไปสะดุดฟุตบาทที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เลยต้องใช้ไม้ค้ำยันเวลาเดินแบบนี้แหละค่ะ
อืม อื ม ครับ
ก็เดินมาเข้าไปที่ห้องรับรองไปใบรับรองสสนะคะก่อนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เนี่ยเขาไปถามหลายประเด็นแหละตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรมั่งตำเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีมั่งโดยเฉพาะการเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ
ครับ เออ อืม
ก็เขาก็บอกว่าเขาไม่เอาเราอ่ะเราจะไปโหวตให้เขาได้อย่างไรล่ะพูดแบบนี้เลยนะ
โอ้ อืม
เราก็ต้องมีมติของพรรคนะ
ครับ
ซึ่งภูมิใจไทยก็อยู่ในระเบียบแล้วก็กติกามาโดยตลอดค่ะเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
วันนี้ได้แต่เอาใจช่วยคุณพิธาขอให้ตั้งรัฐบาลไวๆนะครับ แล้วก็เราก็พร้อมเป็นได้ทุกฝ่ายนะครับ ผมเป็นได้ฝ่ายค้านเป็นผมส่วนตัวก็เป็นรัฐบาลมา3 ครั้งครั้งนี้เป็นฝ่ายค้านครั้งที่4ก็ถือว่าเป็นวาสนา <laughs> ครับผมก็มันมีกติกาของมัน ผมว่าวันนี้เนี่ยขอพูดนิดหนึ่ง สื่อมวลชน พวกต้อมพวกด้อมพวกอะไรทั้งหมดเนี่ย เล่นจนเกินเหตุ กติกามันมีนะครับ วันเวลามันมียังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งไปอะไรใช่ไหมคือถึงวันเวลาแล้วยังไงก็ไม่หนีไม่พ้นหรอกนะครับผมมันก็พรรคอันดับหนึ่งต้องจัดตั้งรัฐบาลนะครับผมแล้วส่วนก็จะคุยกับใครได้ไม่ได้ในอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ต้องรอวันมารายงานตัวนะครับรอเปิดสภานะครับ แล้วก็นัดประชุมนะครับ มันมีเวลาของมันทำอย่างก็เหมือนอย่างว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วโลกนี้จะแตกไม่มีเรื่องอื่นเลยเหรอ
แต่ทีนี้ในการโหวตเนี่ยอย่างเช่น เรื่องการโหวตแคนดิเดตนายกของคุณพิธาเนี่ยค่ะคุณสมบัติเราไม่เคลือบแคลงใช่ไหมคะเรื่องหุ้นไอทีวีค่ะ
อ๋ออันนี้ผมมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่สามารถตอบได้
คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อช่วงต้นสัปดาห์มันมีข่าวลือสะพัดมากเลยว่าก้าวไกลเนี่ยเขาแอบไปดีลกับภูมิใจไทยใช่ไหม
อืม อ๋อแล้ว ก็ออกมาปฏิเสธนี่คะใช่ไหมคุณอนุทิน
ออกมาปฏิเสธกันทั้งคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นักข่าวถามคุณชาดาก็เลยบอกก็เขาไม่เลือกเราเราจะไปโหวตให้เขาได้ยังไงนะทีนี้ช่วงบ่ายพูดถึงพรรคก้าวไกลก้าวไกลก็มานะครับเนี่ยเขามอบหมายให้ทีมทนายความเนี่ยเป็นตัวแทนมารับหนังสือรับรองผลการเลือกตั้งแทนทั้งสสเขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่อของพรรคทั้ง 151 คนนะในภาพนี้อาจจะไม่เห็นแต่ว่าผู้สื่อข่าวบอกว่าเขาแบกกล่องสีส้มมาเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขณะที่จากตรงกกต.ตรงนี้เนี่ยเราไปต่อกันตรงที่สภาคือตรงกกต.อาจจะไม่ค่อยมีสีสันเพราะว่าให้ผู้แทนมารับได้แต่การมารายงานตัวของสสที่สภาคุณต้องมาเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเจอโอ้โหนักการเมืองตัวเป็นๆเต็มไปหมดเลยซึ่งบรรยากาศที่อาคารรัฐสภาในการมารับบัตรประจำตัวสสนี่ก็เป็นวันที่
อืม
3 แล้วนะครับวันนี้อย่างพรรคเพื่อไทยนำโดยหัวหน้าพรรคครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วแล้วก็มีสสพรรคคนดังๆอย่างคุณสุทินคลังแสงคุณชัยเกษมนิติสิรินะมาซึ่งพรรคเพื่อไทยวันนี้เขานัดเจอกันที่ที่ทำการพรรคก่อนแล้วก็เดินทางมาด้วยกันด้วยรถบัส EV นะพลังงานสะอาดนะมาที่ที่ทำการสภาแล้วก็นำสสของพรรคเข้าสักการะพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอาคารรัฐสภาตรงภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรายงานตัวด้านในครับ
อืม
พร้อมกันนะครับ เราตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตจุปัตถวาอาเนกาอันตรยาปิ
ทางด้านของนายดนุพรปุณกันนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยวันนี้ฉายเดี่ยวค่ะไม่ได้มาพร้อมคณะของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากช่วงเวลาที่พรรคนัดหมายนั้นติดภารกิจแล้วก็บอกด้วยว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับมาทำหน้าที่เพื่อประชาชนอีกครั้งเพราะเว้นวรรคทางการเมืองมานานตั้งแต่รัฐประหารปี 2557 แล้วก็เห็นว่าสมัยที่ทำงานสมัยก่อนกับปัจจุบันนั้นต่างกันมากทีเดียวค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีสสจากหลากหลายพรรคการเมืองมารายงานตัวกันอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างเช่น นายร่มธรรมขำนุรักษ์สสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเป็นบุตรชายของนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนายโสพลสารัมสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยส่วนสสของพรรคเพื่อไทยที่ติดภารกิจไม่ได้มาพร้อมคณะเดินทางมาเป็นการส่วนตัวหลายคนทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนายสุธรรมแสงประทุมสสบัญชีรายชื่อนายอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงราย สำหรับยอดรวม3วันค่ะที่สสมารายงานตัวเนี่ยอยู่ที่จำนวน243คนด้วยกันนะคะก็จะแยกเป็นสสเขตเนี่ยอยู่ที่จำนวน202คนสสบัญชีรายชื่อ41คนด้วยกันคือถ้าดูในตามตารางเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยเดินทางมารายงานตัวมากที่สุดนะคะอยู่ที่
ครับ อืมใช่ครับ
129คนใช่ไหมคะ
อาใช่ครับ
ลองลงมาก็จะเป็นในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ37คนประชาธิปัตย์23คนรวมไทยสร้างชาติ22คนมีประชาชาติ9คนด้วยกันแล้วก็จะมีพรรคอื่นๆตามมาด้วยนะคะ